สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็น หลังเกมศึกสองสัตว์ปีกนะครับหงส์กับไก่ ผลปรากฏว่า หงส์ชนะไก่ไปแบบสุดมันสี่ประตูต่อสามดราม่าซ้อนดราม่า โคตรเกมระดับห้าดาว เต็มสิบ ให้สิบเลยครับไม่ต้องหักสนุกมากระทึกทุกวินาทีมีเจ็ดประตูในเกมเดียวกำไรของแฟนบอลแต่เอาตรงๆนะฮะเกมแบบนี้กุนซือของสองทีมเนี่ยไม่ชอบหรอกครับมันหัวใจจะวายดูเจนคล็อปสิครับโอ้โหออก acting จนกระทั่งเจ็บขาเลยฮะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันผมคัดประเด็นสำคัญเนื้อเนื้อเน้นๆมาประมาณ ห้าถึงหก ข้อนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้เจาะประเด็นแบบนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูประเด็นสำคัญครับ สำหรับเกมที่หงแดงนะครับเบียดชนะไก่เดือยทองแบบสะใจในช่วงทดเจ็บ สี่ประตูต่อสามคว้าสามแต้มที่ล้ำค่าสาวกเดอะค็อปนอนหลับฝันดีทั่วหน้ามีอะไรบ้างครับข้อแรกก่อนเลย ท็อตแนมฮอสเปอร์พลาดง่ายเกินไป ผมบอกเลยนะครับ ถ้าหากว่าผมเป็นสาวกยิตอาร์มี่เป็นแฟนบอลของไก่เดือยทอง นอนไม่หลับนะฮะ ฝันร้ายไปหลายคืนเลยทีเดียวถ้าหากว่าได้ดู ทีมรักของตัวเองโดยเฉพาะ เกมรับที่อ่อนปวกเปียกเหลือเกิน พลาดง่ายมากครับ ตั้งแต่ช่วงต้นเกม ต้องยอมรับเลยว่าสมาธิของแนวรับสเปอร์เนี่ย แย่เหลือเกิน โดนยิงเร็วเกินไป หนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีแรกก็เสียประตู จากการป้องกันอันละหลวมมากๆของแนวรับไก่ แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่เกมนี้กับลิเวอร์พูลเกมเดียวนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย จำกันได้ไหมไอเกมที่เละเทะกับนิวคาสเซิลสเปอร์เสียสามประตูในเก้านาที สุดท้ายพังภาพครับไม่เป็นท่า ในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสเปอร์ก็มาเสียประตูในช่วงเจ็ดนาทีแรก ยังดีที่ว่า ครึ่งหลังกลับมาได้แต่พอมาในเกมนัดนี้ครับกับลิเวอร์พูลเนี่ย สิบห้านาทีแรกคุณเสียได้ยังไงฮะสามลูก ไม่งั้นเนี่ยมีลุ้นมากกว่านี้นะครับ คือมีลุ้นยังไงครับคือเห็นไหมฮะถ้าหากว่าสเปอร์ลงล็อกอะ ทุกอย่างมันก็จะ flow ผมเคยบอกเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าสเปอร์เป็นทีมที่หน้าดีมาก แต่หลังเหลวเป๋ว กองหน้าของพวกเขาเนี่ยสามารถทำประตูได้ทุกวินาทีทุกพื้นที่ของสนาม เพราะว่าเพียบไปด้วยนักเตะคุณภาพมากมาย แต่สเปอร์พลาดเอง แต้มหล่นเองทำหกเรี่ยราดเองก็เพราะว่าเกมรับนี่แหละครับ แย่มากนะฮะ ขนาดคนเคี้ยวๆแท็กติกจัดๆอย่างคอนเต้ยังเอาไม่อยู่ฮะ คือเห็นทรงการเล่นในเกมรับของสเปอร์แล้วมันเหนื่อย สามเกมหลังสุดโดนไป สิบสอง เม็ด และตอนนี้ความหวัง ยู ซี แอล หายไปแล้ว ยูโรปาลีกตอนนี้ยังเหนื่อยเลยครับ และถ้าหากว่าไม่ได้ไปเตะฟุตบอลถ้วยอย่างยูโรปาลีกอะจะเป็นยังไง แฮร์รี่เคนจะอยู่หรือเปล่า อนาคตของซนฮึงมินล่ะจะเป็นยังไง อดีตกุนซืออย่างโปเชติโน่กำลังจะไปเชลซี มาถึงขณะนี้สเปอร์ยังไม่ได้มีข่าวชัดเจนว่าจะเอาใครมาคุมทีมนะครับ นี่คือเรื่องแรกประเด็นแรกของสเปอร์นะ เรื่องที่สองครับ ริชาริสันขี้จุนะฮะ <laughs> ต้องบอกว่าโอ้โหนี่เป็นช็อตที่โคตรแสบโคตรมัน อย่างที่รู้กันครับ นับตั้งแต่ช่วงผ่านพ้นครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าสเปอร์เริ่มที่จะตั้งลำได้ตั้งตัวติด แล้วในช่วงพักครึ่งนะครับไรอันเมสันสามารถกระตุ้นปลุกเร้าลูกทีมให้กลับมาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องได้ ครึ่งเวลาหลังก็เป็นครึ่งเวลาหลังที่สเปอร์เนี่ยสามารถโจมตีลิเวอร์พูลได้นะครับนอกเหนือจากพวกเขาเล่นกันรัดกุมอดทนเพื่อไม่ให้เสียประตูเพิ่มแล้วค่อยๆหาจังหวะเข้าทำลิเวอร์พูลอย่างใจเย็นแล้วก็ไล่มา หนึ่งสาม สองสาม ช่วงระหว่างนั้นตีซนก็ยิงชนเสาแบบ เรียกได้ว่าแฟนบอลเดอะคอปในแอนฟิลด์แล้วก็นอกสนามเนี่ยใจหายใจคว่ำครับหายใจกันไม่ทั่วท้อง ปัสสาวะเหนียวข้นกันเลยทีเดียวเพราะว่าสเปอร์กำลังจะมาแล้ว แล้วไรอันเมสันก็เปลี่ยนถูกคนด้วยนะครับในช่วงท้ายปลายเกมเอาริชาร์ลิซอนลงมาเพื่ออะไรครับ เติมคำว่าพลังความกระหาย character ความเป็นใจสู้ริชาร์ลิซอนมีจุดจุดนี้ฮะมีตั้งแต่ตอนที่เราได้เห็นว่าเขาค้าแข้งอยู่กับวัตฟอร์ดกับเอเวอร์ตันพอมาอยู่กับสเปอร์นี่คือ character ที่มันเด่นชัดเหนือกว่าใครๆสุดท้ายริชาร์ลิซอนเองที่ก่อนหน้านั้นนะครับไม่เคยยิงประตูในพรีเมียร์ลีกในสีเสื้อสเปอร์มาก่อนเลยครับสุดท้ายเขาก็ทำได้ขวิดเบาๆยอมเอาหัวเข้าไปแลกครับเพราะจังหวะนั้นเนี่ยกำลังจะถูกนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยเอาปลายสตั๊ดเสยไปที่ปลายคางอยู่แล้วแต่ริชาร์ลิซอนไม่กลัวครับเพราะเขารู้ว่าจังหวะนี้มันต้องโหม่งมันต้องพุ่งทะยานเข้าไปหาลูกบอลสุดท้ายก็ทำได้ซึ่งมันคลาสสิกมากตรงที่ว่าในช่วงทดเจ็บคนทำประตูตีเสมอ สามสาม ดันเป็นริชาร์ลิซอนครับริชาร์ลิซอนนี่คือนักเตะที่แฟนลิเวอร์พูลเกลียดเข้าไส้มากที่สุดแล้วกองหน้าสายพันธุ์แซมบ้าออกการชัดเจนฉลองแบบสุดเหวี่ยงถอดเสื้อโยนทิ้ง แล้วทำปากแบบจุๆแบบเงียบๆเถอะมึงอะไรประมาณนี้แล้วก็กระโจนเข้าไปหากลุ่มแฟนบอลสเปอร์คือมันเป็นภาพที่มันโอ้โห สุดๆอ่ะคือถ้ามันเสมอแบบนั้นแล้วคนยิงกลายเป็นริชาร์ลิซอนนี่บอกเลยว่า มีประเด็นตามมาแน่นอน เกมมันควรจะจบแบบ สามสาม เนี่ยผมว่ามันโอเคแล้วนะคือแบบเออมันก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่คุณภาพแต่อย่างที่บอกครับสเปอร์ก็ยังเป็นสเปอร์ฮะสเปอร์ที่พร้อมที่จะเสียประตูทุกวินาทีไอ้จังหวะลูคัสมูรา ที่ไม่ยอมเคลียร์ทิ้งบรรจงผ่านให้กับเพื่อนแต่ดันบอลไม่ตรงตามทิศทางที่ตั้งใจเอาไว้พอบอลไปเข้าทางโชต้าปุ๊บ ผมบอกเลยว่าตายแน่นอนสุดท้ายก็เป็นจริง แล้วนำมาซึ่งประเด็นที่สามครับ ประเด็นที่สามคือเกมรุกของลิเวอร์พูล พึ่งพาได้เสมอ อย่างที่เคยพูดเอาไว้ครับว่าลิเวอร์พูลซีซั่นนี้เป็นลิเวอร์พูลที่เกมรุกเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้น อยู่ที่ว่าเกมรับคุณแน่นไหมรากฐานสำคัญเนี่ยคุณมีความมั่นคงหรือเปล่ารวมถึงแดนกลางครับซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดถ้าหากว่าคุณมองหาผลลัพธ์ที่ดีหลังไม่เสียง่ายแดนกลางคุณแข็งแกร่งเดี๋ยวข้างหน้าลิเวอร์พูลก็จะทำเอง แล้วตัวรุกแต่ละคนเนี่ยของลิเวอร์พูลเนี่ย มีคุณภาพอยู่แล้วครับซึ่งในเกมนัดล่าสุดครับเราก็ได้เห็นว่าการประสานงานกันระหว่างโมซาลาห์โคดี้กักโปเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยดูดีมากครับ ในขณะที่หลุยส์ดิอาซยังมีบางอย่างที่มันยังไม่ค่อยลงตัวอาจจะเป็น ฟิตเนสของเขาสภาพร่างกายของเขาที่ยังต้องรอวันที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน หงแดงทำได้ดีครับในเรื่องของเกมรุกนะในช่วงสิบห้านาทีแรก นำสเปอร์ได้สามประตูต่อศูนย์แม้ว่าเกมอาจจะไม่ใช่เกมที่รวดเร็ว แต่มีความแม่นยำมีความแน่นอนและฉีกแนวรับสเปอร์ได้ ใช้โอกาสไม่เปลืองไม่ปล่อยให้โอกาสทองหลุดลอยไปต่อหน้าต่อตา นี่คือเรื่องที่ดี แต่หลังจากที่โมซาลาห์ซัดจุดโทษไปเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นว่าลิเวอร์พูลไม่สามารถยิงตรงกรอบได้จนกระทั่ง ถึงช่วงทดเวลาครึ่งหลังครับ แล้วก็นำมาซึ่งการเปลี่ยนตัว แต่สุดท้ายแล้วก็โอเค ฉวยโอกาสได้ในช่วงท้ายๆปลายเกมเลยจากดิโก้โชตา ซึ่งพอบอลหลุดมายังดิโก้โชตาเนี่ยจังหวะนั้นบอกเลยสเปอร์ตายแล้วล่ะ เพราะโชต้ากำลังเข้าฝักเข้าฟอร์ม กำลังคมกำลังมั่นใจ ยิงยังไงเป็นเข้าสุดท้ายก็ทำได้แบบนั้นจริง ริชาร์ลิสันขี้จุก่อนนะ แต่สุดท้ายแล้ว ลิเวอร์พูลหัวเราะทีหลังดังกว่าเยอะมากครับ ประเด็นที่สี่ครับสิ่งที่ต้องพูดถึงคือ ความมืออาชีพในความสม่ำเสมอ เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่ ทุกคนที่ได้ดูเกมลิเวอร์พูลเนี่ย ต้องเห็นแล้วนะครับว่า หงแดงเกมรับยังไม่มีความเป็นมืออาชีพในความสม่ำเสมอเท่าที่ควรครับ มันเป็นแบบนี้หลายต่อหลายเกมแล้ว แต่ยังโชคดีที่ว่า เกมรุกยิงประตูให้กับคุณได้ การรักษาความสม่ำเสมอจากเกมที่ควรจะแบบง่ายๆหงแดงทำให้มันกลายเป็นเรื่องยาก กับผ่อนความมุ่งมั่นกับผ่อนความเข้มข้น แล้วเปิดโอกาสให้คู่แข่งได้กลับมาเรื่องนี้ยังแก้ไม่หายครับ เป็นสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยพยายามแก้นะฮะแต่มันยังแก้ไม่หายจริงๆยังติดประมาทเลินเล่อเสียสมาธิเปิดพื้นที่จนกระทั่งเราได้เห็นว่าตีสน ยิงชนสองเสา รวมถึงโอกาสจากโรเมโรอีกช็อตหนึ่งซึ่งไม่ควรเกิดขึ้น กับช่วงเวลาที่คุณนำเร็วถึงสามประตูต่อศูนย์ครับ และเล่นในบ้านควรปิดเกมได้มันมีวิธีในการเล่นเพื่อรับมือคู่แข่งในการปิดเกมอีกมากมาย แต่เกมรับของหงแดงโอ้โหเพียบไปด้วยคำตำหนิฮะ เอาง่ายๆย้อนกลับไปเกมกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ เสียให้ฟอเรสต์ในการ ถูกโจมตีเรื่องลูกทุ่มไกลถึงสองลูกครับ แล้วเจอกับคุณภาพนักเตะของสเปอร์ โดนไปอีกสามลูก ทั้งการป้องกันลูกโด่ง การป้องกันลูกกลางอากาศลูกตั้งเตะลูกนิ่งฟรีคิกสับสนวุ่นวายโอลหม่านไปหมด เรื่องนี้ต้องแก้ไขด่วนนะครับ ถ้าหากว่าคุณอยากจะตามหาเป้าหมาย ที่ต้องการในช่วงซีซั่นนี้ ประเด็นที่ห้าครับ ใบแดงของโชต้า เป็นยังไง แน่นอนครับนี่คือกลายเป็นประเด็นสำคัญมากเมื่อดิโอโชต้านะครับกลายเป็นฮีโร่ของลิเวอร์พูล ในนาทีบาปครับ ยัดเยียดความปราชัยให้กับสเปอร์อย่างเจ็บแสบ แต่สเปอร์ทั้งฝั่งสเปอร์นะกลับมองว่าเฮ้ยมันไม่ยุติธรรมว่ะเพราะว่าโชต้าเนี่ยไม่ควรจะอยู่ในสนามถึงช่วงณเวลานั้น และน่าจะโดนใบแดงออกจากสนามไปแล้วนะครับจากจังหวะที่เขาเอาปลายสตั๊ดไปเจาะหัวคู่แข่ง ทางฝั่งสเปอร์นั่นก็คือโอลิเวอร์สกิป ต้องโดนใบแดงไล่ออกไปนะครับนั่นคือฝั่งทางสเปอร์แล้วก็ กลุ่มกองเชียร์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามลิเวอร์พูล ซึ่งถ้าว่าตรงๆนะฮะถ้าจังหวะนั้นเนี่ยของโชต้าเจอกับผู้ตัดสินที่ฮิบเฮียบ แจกใบแดงง่ายๆ โชต้าโดนไปแล้วครับ โดนไล่ออกไล่ให้ไปอาบน้ำอาบท่าก่อนใครเพื่อนเลย ซึ่งเรื่องนี้นะครับมุมมองของกูรูเนี่ยเขามองว่าดิโก้โชต้าโชคดี โชคดีที่ไม่โดนใบแดงแต่ จะไปโทษลิเวอร์พูลไม่ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับการพิจารณาของผู้ตัดสิน เมื่อผู้ตัดสินเนี่ยตัดสินไปแล้วมันจบครับทุกอย่างมันจบทันที และแน่นอน โลกฟุตบอลย่อมต้องมีผู้ที่ได้เปรียบและผู้ที่เสียเปรียบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประเด็นของโชต้าสุดท้ายประเด็นข้อที่หกครับ ลิเวอร์พูลจะไปถึง top four หรือไม่ มุมมองของกูรูครับบอกว่าคงจะยาก แม้ว่าตามทฤษฎีได้แต่ในเชิงปฏิบัติดูเหมือนว่านิวคาสเซิลกับแมนยูจะไม่ยอมดังนั้นสเปอร์กับลิเวอร์พูลอาจจะต้องมาแย่งโควต้า ยูโรปาลีกกันไป คือตอนนี้สิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องทำก็คือชนะทุกๆเกม ทุกเกมเลยนะครับห้ามหลุดเสมอห้ามแพ้แล้วยังต้องแช่งชักหักกระดูก ทั้งนิวคาสเซิลแมนยูต้องแพ้อย่างน้อยสามเกมในช่วงเวลา ห้าหก นัดที่เหลือครับ ซึ่งมันจะเป็นไปได้ไหมล่ะโอเคฟุตบอลอะไรเกิดขึ้นได้แต่มุมนี้ยังเป็นมุมที่ยากอยู่ครับดังนั้นต้องลุ้นกันเกมต่อเกมนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยฮะที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรเจอกันคลิปต่อไปครับ